จารอน เอนนิกเชื่อ เขาคือคู่ชกที่แข็งแกร่งที่สุดของครอว์ฟอร์ด โดยล่าสุดนั้นจารอน เอนนิสแชมป์เฉพาะกาลของ IBF ในรุ่นเวลเทอร์เวทได้ออกมาเปิดเผยว่าเทอร์เรนซ์ ครอว์ฟอร์ดหลีกเลี่ยงที่จะชกกับเขา โดยเขากล่าวว่า แน่นอนที่สุด ผมเป็นคู่ชกที่แข็งแกร่งที่สุดของครอว์ฟอร์ด ผมไม่รู้ว่าเขาจะกระโดดไปสู่รุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทเพื่อชกกับซาอูล คาเนโล อัลวาเรสได้อย่างไร ผมไม่รู้ว่าเขาจะกระโดดข้ามรุ่นได้มากขนาดนั้นได้อย่างไร ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้แน่นอนสำหรับจารอน เอนนิกแชมป์เฉพาะกาลของ IBF ในรุ่นเวลเทอร์เวทซึ่งเขาได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ท้าชิงไฟต์บังคับกับเทอร์เรนซ์ ครอว์ฟอร์ดแชมป์โลกหนึ่งเดียวพิกัด 147 ปอนด์ในขณะนั้น แต่ท้ายที่สุดเทอร์เรนซ์ ครอว์ฟอร์ดก็ถูกริบเข็มขัดแชมป์ IBF ในรุ่นเวลเทอร์เวทไป เนื่องจากแผนการชกของเขาที่จะปฏิบัติตามข้อตกลงการชกรีแมตช์กับทางเออโรสเปนจูเนียร์แต่ในปัจจุบันก็ยังไม่เป็นรูปธรรมอะไร จนในที่สุดเทอร์เรนซ์ ครอว์ฟอร์ดเขาก็ได้เซ็นสัญญาเพื่อชกกับอิสราเอล มาสลิมอฟเพื่อชิงตำแหน่งรุ่นไลท์มิดเดิลเวทของ WBA ที่ลอสแอนเจลิสในวันที่ 3 สิงหาคมที่จะถึงนี้นั่นเอง